สวัสดีครับ ผมโบ๊ทนะครับ วันนี้โบ๊ทมีทริคหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเหมาะสำหรับเป็นผู้ชม ที่เป็นนักศึกษานะครับ ท่านเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม พออ่านหนังสือสอบแล้วทำไมเรารู้สึกง่วงนะครับ บางทีเราอาจจะคิดอย่างอื่นหรืออะไรก็ช่างนะครับ วิธีแก้ง่วงนะครับ วิธีนี้อาจจะแรงไปหน่อยนะครับ ก็คือ ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังนะครับที่โบ๊ทถืออยู่นี่คือเป็นขวดเปล่าพอดีหมดแล้ว <laughs> เครื่องดื่มชูกำลังนี้อาจจะเหมาะสำหรับพวกที่ทำงาน เช้ายันค่ำนะครับ หรืออาจจะทำงานดึกก็ได้นะครับ วิธีนี้อาจจะช่วยได้นะครับ ก็คือดื่มแค่ขวดเดียวพอ หรือบางทีอาจจะดื่ม2ขวดแล้วแต่นะครับ แต่ไม่แนะนำว่าดื่มเกินวันละ2ขวดนะครับ ลองอ่านฉลากดูให้ดี ห้ามดื่มเกินวันละ2ขวด เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่มดูนี่ครับ หรืออาจจะเป็นกาแฟอะไรก็ได้นะครับ แต่ ขอให้กาแฟนั้นมีคาเฟอีนผสมด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่เป็นนักศึกษาคงรู้แล้วใช่ไหมครับ ยังไงก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอดีว่า วิธีนี้อาจจะช่วยได้นะครับ เพราะว่า พ่อโบ๊ทไม่ได้ยุหรอกครับ หรือไม่ได้ พิเรนหรอกครับ ก็ คือที่โบ๊ทพูดถึงก็คือเป็นวิธีที่พอจะช่วยได้นะครับ ยังไงก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ